อันนี้ยกลิฟต์โชว์เหรอ
นี่เขาไม่ได้เรียกลิฟต์นะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกเครนนะ
อ๋อเขาเรียกเครนเหรอ
ใช่พี่ๆผมหันหลังให้นิดนึงนะจะให้ดูว่า มันเป็นเครนไฟฟ้านะพี่ๆ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้มาหนูก็ไม่ค่อยเห็นน่ะ
ของใหม่เท่าไหร่น้องแมมโทรไปถามมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆ
สวัสดีค่ะพี่ FC วันนี้มาพบกับช่องเรามีชื่อช่องนะ
ช่องอะไร
ช่องรถบรรทุก4 ล้อสวยๆไงลืมพูดชื่อช่องแล้วต้องพูดท้ายคลิป
อ๋อ หายไปไหนมาน้องแหม่ม
ไม่มีอะไรทำค่ะนั่งตัดเล็บบ้างหวีผมบ้างอยู่เต็นท์
ขอโทษทีนะครับพี่ๆที่โทรมาสอบถามก็ที่โทรมาบ่นๆ
ไม่ใช่ ช่วงนี้ฝนมันตกทุกวันค่ะฝนตกทุกวัน
พอดี นี่ผมก็เพิ่งกลับจากเมืองกาญมาเมื่อกี้เลยพี่ๆมาซื้อรถมาก็เนี่ยรีบมาถ่ายให้ดูครับฝนมาอีกแล้ว
โอเคค่ะ
นะครับ อ่ะเดี๋ยวคันนี้ มาทางนี้เลยคันนี้เป็นรถอะไรน้องแหม่ม NKR
เป็นรถ NKR ค่ะ
เป็นกี่ล้อเนี่ย
โอ้ยคันนี้6ล้อค่ะพี่6ล้อป้ายเล็ก
เป็น6ล้อป้ายเล็กปี53นะครับเครื่อง 120 แรง
6 ล้อป้ายเล็กปี 3
ไหนดูได้มีสำเนาอยู่เนี่ย สำเนาวางอยู่คันนี้จำได้ น้องแหม่มอ่านให้พี่ๆฟัง
แล้วคันนี้เป็นลักษณะรถกระบะบรรทุกเสริมข้างนะคะ เสริมมาก็คือมีลิฟต์
ไม่เกี่ยวเลย
อ้าว
ไม่เกี่ยวกับเสริมลิฟต์เลย
ไม่เกี่ยวเลยใช่ป่ะ
ไม่เกี่ยวให้อ่านว่าปีอะไร
แล้วคันนี้ปี53ค่ะปี53จดทะเบียนปี 53อันนี้ยกลิฟต์โชว์เหรอ
แค่นั้นแหละ นี่เขาไม่ได้เรียกลิฟต์นะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกเครนนะ
อ๋อเขาเรียกเครนเหรอ
ใช่พี่ๆผมหันหลังให้นิดนึงนะจะให้ดูว่า มันเป็นเครนไฟฟ้านะพี่ๆ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้มาหนูไม่ค่อยเห็นน่ะ
ของใหม่เท่าไหร่น้องแหม่มโทรไปถามมาถ้าตอบผิดนี่
หนูเป็นคนโทรเอง
ใช่
คันนี้ขึ้นใหม่ก็
ของใหม่ของใหม่
ของใหม่เลย380,000ค่ะ380,000
380,000รวมติดตั้งนะครับของแม็กลิฟเนี่ยผมโทรไปสอบถามมาแล้วล่ะ น้องแหม่มโทรไปสอบถามมาแล้ว นี่นะครับก็เดี๋ยวยกให้ดูว่ามันสูงได้ประมาณ จริงๆ มันจะสามารถเอาออกไปได้อีก2ปอกนะครับ
โอ้ ก็คือต่อความยาวออกไปเหรอ
เอาไปได้อีก2ชักโทษทีสองก็ตอนนี้ มันจะเป็นทั้งหมด เนี่ยนะครับเป็น2ชัก นะครับ3ปอก ก็จะเพิ่มไปได้อีกจริงๆมันสามารถดึงแต่ไม่ใช้ไฮดรอลิกนะครับเป็น ดึงออกไปได้อีก2ชักนั่นนะครับ
อืม
ระยะความยาวจริงๆรวมเลยนะครับ น่าจะเกือบ10 เมตรนะครับเดี๋ยวผมดูให้ไม่แน่ใจงานไม่มีเขียนบอกด้วย แต่ว่าท่อนปลายก็จะยกได้เบาหน่อยแต่เครนเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเรียกกันก็คือเครนตันครึ่งนะครับ แต่เครนไฟฟ้านะครับไฟ24นะครับ เครน ก็เรียกว่าใหม่ก็ใหม่อะนะเพราะรถที่ติดตั้งมาคันนี้วิ่งมา10,000 กว่าโล 20,000 โล
อืม
นะครับ ที่ติดตั้งของเครนตัวนี้มานะครับ
ค่ะ
วิ่งมา ค่อนข้างน้อย มาก นะครับกระบะก็เปิดได้3ด้าน นะครับกระบะเปิดได้3ด้านเดี๋ยว
จะเปิดเหรอ
ลองเปิดให้ดูก่อน ติดอะไรอ่ะ ติดอะไรอ่ะ ติดแรงนะครับ น่าจะติดแรงสีมันใหม่ อ้าวไม่ออกแล้วพี่ๆแต่มันเปิดได้อยู่
เปิดได้ทั้งหมดทุกด้านเลยค่ะ3ด้าน
ติดอะไรอ่ะ
เดียว
แป๊บนึงนะครับ เป็น6ล้อป้ายเล็กติดเคน
6 ล้อป้ายเล็กติดเพจ
เก็บงานเรียบร้อยเครื่อง120เดี๋ยวยกหัวให้ดูมีเปิดกระบะออกหน่อย สีป่ะ
ได้แล้ว
นี่พี่ๆมาตากล้อง นี่เห็นไหมครับ ข้อดีของเครนแบบนี้เดี๋ยวตากล้องตรงนี้นิดนึงข้อดีของเครนแบบนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นนะ มันจะไม่เสียพื้นที่ของหน้ากระบะไป
อ๋อ
นะครับถ้าเป็นเครนที่ ยึดกับไอ้คัสซีเนี่ย มันจะต้องเว้นกระบะให้ช่วงเครนประมาณแต่ละลักษณะของครับ กี่เซนกี่เซนก็ว่าไปแต่กระบะเราจะหายไป
อืม
นะครับและช่วงยกก็จะไม่นี่เท่าแต่อันเนี้ยลงได้สุดเลย นะครับ เป็นเครนใหม่นี่ไงบอกระยะอยู่ยาว 5 เมตรครับ ยาวสุดที่ 5 เมตรนะครับเครนตัวนี้ กระบะรถเนี่ย3 เมตร 10 เซน นะครับยาวสุด
1,300 นี่คือกิโลเหรอ
ใช่ 1,300 กิโลครับ
คือน้ำหนักของเขา
ใช่
อ่า
ตามสเปคคือตันครึ่งแต่จริงๆ
ตันครึ่ง
เครนมันจะยกโหลดได้นิดนึงนะครับผมว่า ตัน 7 ตัน 8 เนี่ย ยกได้นะครับแต่ว่าก็จริงๆเอา safe safe ผมจริงๆคันนี้ผมทำไว้ จริงๆทำไว้ก็ไม่ได้ อันนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆก็เอาไว้ ยกกระบะที่เต็นท์นะครับ เวลาสลับกระบะหรือเวลาลูกค้าเปลี่ยนตู้ออกเอากระบะใส่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็จะเอาคันนี้ครับเป็นคันที่ยก นะครับแต่มีพี่ๆพอสมควรนะครับ ก็ลองดูนะครับถ้าถูกใจตรงสเปค ก็ลองดู
ค่ะ
ลองมาซื้อมาหาดูนะครับรถสภาพใช้ได้แหละผม ทำไว้ใช้เองเนี่ยไม่ต้องกลัว สวยแน่นอนนะครับ
พี่จะเปิดเหรอ
เปิดหน่อยก็ได้
ต้องวัดกระบะช
อยากรู้ อยากรู้ว่าเปิดเป็นยังไง
ฝั่งนี้ก็เปิดได้เหรอ
เปิดได้ดิ เวลายกของขึ้น
อ่า สีมันใหม่
นี่นะครับ
อ๋อเปิดได้
ตั้งกล้องวนดูนะครับเปิดได้ทุกด้าน
ทะลึ่งมาวัด
เปิดได้ทุกด้านเวลายกของนะครับ เดี๋ยวยกน้องแหม่มให้ดูไหม น้องแหม่มเกี่ยวหัวได้ไหม
<laughs> หิว ขอไปเลย
โอเคนะครับเครนขึ้นลงดีมีขานะครับมีขาไฮดรอลิกสองข้างนะครับ
ค่อนข้างใหม่
ใช้ได้หมด ใหม่เลยแหละไม่ใช่ค่อนข้าง
ใหม่ <laughs> ใหม่เลยแหละ
ใหม่มากเลยนะครับ นี่นะครับเราสามารถเกี่ยวเชือกยก ได้เลยนี่นะครับ ประมาณนี้เลย ยกขึ้นข้าง ของไม่หนักมากครับโอเคเลยเพราะว่าสามารถ สไลด์ออกมาได้สองชักนะครับเนี่ย
อืม
ประมาณนั้น นะครับคร่าวๆ เครนนี้เนี่ยเครนใหม่เลยนะครับตั้งภาพ insert เป็นวิดีโอภาพนิ่งเข้าไปให้เป็น6ล้อป้ายเล็กด้วยคันนี้กระบะเหล็กใหม่ เครื่อง120แรง 4HF1 นะครับ แอร์เย็นเก็บทุกอย่างมาเรียบร้อยช่วงล่างทำใหม่ นะครับ น้องแหม่มไม่พูดอะไรเลยนะ
ก็เห็นพี่ต้นเขาขายลิฟต์อยู่อะหนูไม่รู้ว่าเขาขายรถหรือขายลิฟต์
ลิฟต์ก็ขายนะถ้าแพง
<laughs>
ลองดูนะครับคันนี้เหมือนซื้ออะไรแถมอะไรก็เลือกเอาเองนะครับ
ค่ะ
ลิฟต์ใหม่เนี่ยผมโทรไปเช็คมาแล้วล่ะประมาณ 380,000 ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยของใหม่
ค่าทำใหม่ประมาณ 380,000 ราคาเท่าไหร่พี่ต้นคันนี้
ก็ ขาย 455,000 พอ
โอ้โห ราคา
นะครับขาย 445,000 พอพร้อมโอนพร้อมส่ง
แบบนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมคะ
จัดได้ประมาณ 250,000 300,000 ต้องลองมาโทรดูครับเพราะจริงรถพวกนี้ยังไม่
จัดได้
จริงๆก็ยังไม่ได้ลองเลย
ยังไม่เคยจัด
ลอง test ไปทีแล้วไม่รอด
อ๋อ
ลองเดี๋ยวได้ลอง test ให้อีกทีนะครับแต่นั้นลูกค้าไม่ดีจริงๆนะครับนั้นลูกค้าไม่ดีจริงๆนะครับเดี๋ยวลอง test ให้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ถ้ามีคนสนใจนะครับมีคนสนใจซื้อก็ลอง test ให้อีกทีก็เป็นรถประกอบครับพี่ๆน่าจะรู้อยู่ NKR นะครับ เป็น6ล้อป้ายเล็กไม่ติดเวลาลำพัง6ล้อป้ายเล็กไม่ติดเวลาผมเห็นเขาขายกัน38 39แล้ว นะครับ
ไม่มีนี่นะ
ใช่พี่คิดว่าเคนตัวกี่หมื่นเองเนี่ย
มันไม่ใช่หลักหมื่น <laughs> ตอนแรกหนูโทรไปเขาบอกราคาหนูก็ตกใจเหมือนกันนะ
เอา ใช่
380,000
ลูกค้าบอกผมมาอย่างเงี้ยอันนี้ผมทอดจาก NLR มาถ้าพี่ๆติดตามในช่องผมพี่ๆจะเห็นอยู่ว่ามันเคยอยู่ใน NLR
NLR
แล้วพอดีลูกค้าเขาต้องการหัวคันนั้นแต่เขาจะเอาไปใส่ตู้เขาให้ผมเปลี่ยนใส่ตู้ให้ ผมก็เลย พอดีเราเอามาลองยก ไอ้กระบะเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
กระบะ3 เมตรอ่ะที่เต็นท์อ่ะมันยกได้
ไว้ลอง โยกย้ายของเราเอง
มันยกได้คราวนี้ผมก็เอาไว้ใช้เลย นะครับก็ลองดู ถ้าขายคันนี้ไปเดี๋ยวผมก็ไปหาซื้อใหม่ นะครับคราวนี้ก็ซื้อใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าบางทีมันยกที่โกดังอะครับ
<laughs>
มันขึ้นไม่ถึง
อืม
บางทีมันกองสูงอะครับมันขึ้นไม่ถึงเวลายกตู้สูงๆเนี่ยมันขึ้นไม่ถึงนะครับ มันขึ้นไม่ไกลถึงแค่นั้นเองก็เลย ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็เอาไว้ใช้เหมือนเดิมนะครับลองดู
ค่ะ
นะครับเผื่อใครหาใช้หาอะไรก็เข้าล็อกเลย
เผื่อตรงกับสเปคงานใคร
ยกของ700 300 200โลจริงๆมันไม่ได้ยกเยอะหรอกครับของพวกนี้ รถกระบะแบบนี้มันยก 200-300 โลเองมันไม่มีใครไปยกของที่เป็นตันหรอกน้อย นะครับ ก็ลองดู
ค่ะ
ดีกว่าไปซื้อบางทีดีกว่าไปซื้อรถแล้วไปใส่เครนด้วยซ้ำ
ประหยัด
รถเปล่าไปใส่เครนนี่ แพงนะครับ
ต้นทุนไปได้เยอะ
เครนนี่แพงนะครับเครนซื้อยังไงก็ต้องมีแสนสองแสนนะครับแต่เครนเก่าญี่ปุ่นนะอันนี้เครนใหม่ป้ายแดง
มาก เครนใหม่ป้ายแดง
ลองดูนะพี่ๆเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูกันแหละสักหน่อยสักหน่อย
ค่ะ
ลืมเลยนะครับมัวโม้แต่เครนนะครับ พี่ๆอย่าด่าผมนะขายเครนขายรถ
จะขายอะไรกันแน่วะ
ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อเคน
อ้าวขายมาดิ
ขายเคน
โอนเงินมา โอนเงินมา เครื่องดี
เครื่องแน่น
เครื่องดีเดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้ดู แหม เครื่องดีมาจากเลยอ่ะคันเนี้ย
คันนี้ค่อนข้างรายงานไปครบและแทบจะไม่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมเลย
นี่คันนี้มาจากเลยอ่ะเนี่ย แต่ไม่ได้
ขับมา
สไลด์มา
อ๋อสไลด์มา
<laughs> ถ้าเครื่องไม่ดีสไลด์วิ่งมาไม่ถึงแล้วพี่ เครื่องดีเครื่องดีเครื่องดีคือเครื่องดีครับไม่มีอะไรช่วงล่างผมเก็บทำแล้วเพราะผมจะเอาไว้ใช้
โอเค
ไม่เป็นไรลองดู455ทะเบียนเนี้ย
455,000ค่ะ บอกว่า นั่นแหละ6 ล้อป้ายเล็ก
บอกเคนะมีคันเดียว
เคนมีคันเดียวทั้งเต็นท์
ครับอ่ะ
เผื่อสนใจ
คันนี้ฝากไว้ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
10 กว่านาทีแล้วมั้ง
ได้ไหมคะ
ขายเคนก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว
<laughs>
นะครับคันนี้ใช้พลังเยอะนะครับขายได้ไม่ได้ไม่รู้ขายไม่ได้ผิดหวังนิดหน่อยนะครับ
โปรโมทไปก่อนหนูว่าน่าจะไวอยู่
อ่ะ ไม่ใช่หรอกที่ผมถ่ายเนี่ยบางทีก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องขายได้เลยหรอกเวลาลงแต่เวลามีลูกค้าโทรมาสอบถามผมเนี่ย
มีพี่ๆถามเยอะเราไม่มีข้อมูลอะไรให้เขาดู
น้อง ขอรูปรถหน่อยเอาคลิปไปเลย
ยังไม่มีค่ะ <laughs>
บางทีเวลาพี่ๆขอรูปผมยังไม่ได้ถ่ายผมก็ตอบว่าไม่มีอย่างเดียว ยังไม่มีรูปแต่รถมีไหมมี NLR มีไหมมีหลายคันด้วยแต่ถ่ายไม่ทันนะครับ
ถ้าเราไม่ถ่ายเราก็จำไม่ได้ว่ามีหรือไม่มี
ใช่พอเราถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องมีไหมรถแบบเนี้ยอ่ะพี่ดูเลย
ส่งคลิปเลย
ถูกใจพี่ๆก็โทรมานะครับอันนี้คือจุดประสงค์หลักของผมในการถ่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดลง YouTube แล้วมีพี่ๆซื้อก็เยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมเลย นะครับ อ่ะโอเค
โอเค
แล้วก็ สำหรับ พี่ๆที่มีรถจะขายจะอะไรก็รับเทิร์นนะครับเอามาได้นะ6 ล้อ 4 ล้อ นะครับลองดูนะครับอ่ะ ติดตามรับชมคลิปได้ที่ช่องอะไร
ช่องบรรทุกรถบรรทุก4 ล้อสวยๆค่ะหนูพูดไปแล้ว
ต้องทำยังไงถึงจะเห็นบ่อยๆ
ก็ต้องเข้าไปกด Subscribe ค่ะกดกระดิ่งไว้กดกระดิ่งไว้อยู่ทางด้านขวามือ
ใช่ พี่ๆหลายคนเขา ใช่
ค่ะ
มีหลายคนโทรมาโอ้โหไม่ทันอีกแล้ว
ไม่ทัน
ต
ไปไวมาก
้องเร็วหน่อยนะครับบางทีรถราคา
ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะมีราคาเบาๆให้เยอะหน่อยเดี๋ยวดูให้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวดูตามสภาพให้นะครับ
โอเคค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ
โอเค ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวฝากทิ้งท้ายนิดนึงให้น้องแหม่มสวัสดีไปแล้วก็จริงอ่ะฝากทิ้งท้ายนิดนึง
อะไรนะ
โควิดเนี่ยควรจะอยู่ร่วมกับมันยังไงน้องแหม่มในทัศนคติของน้องแหม่ม
ก
เป็นยังไง
็
เราจะใช้ชีวิตอยู่กับมันยังไง
อ่ะ ถ้าเป็นหนูในฐานะคนที่
เอาน้องแหม่มเลยไม่ต้องเอาคนอื่นเอาน้องแหม่มเลย
ฉีดวัคซีนมาแล้วหนูก็ยังระวังตัวเองอยู่นะคะก็แค่มีความระมัดระวังตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีสติมากขึ้นเวลาจะไปไหนมาไหนแล้วก็เลือกที่จะไปเลือกที่จะกินเลือกที่จะอยู่ใกล้คนมากขึ้น ค่ะ
ครับก็สำหรับผมนะเอาตัวผมนะ ผม พี่ๆต้องเข้าใจก่อนว่าโลกเนี้ย มันไม่หายไปจากเมืองไทยบ้านเราหรอก
อยู่อีกนาน
มันยังอยู่กับพี่ๆอีกนานนะครับตกใจได้ เสียศูนย์ได้ แถได้นะครับเซได้ แต่พี่ๆต้องจำไว้อย่างนะครับในความคิดผมนะ ยังไงเราต้องอยู่กับมันยังไงเราต้องทำกินกับมันยังไงชีวิตเราต้องเดินต่อไปนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่ๆจะไป เฮ้ยไม่เอาแล้วตกใจ
ไม่ซื้อและไม่ทำอะไรแล้ว
ไม่ได้นะครับผมพูดอย่างนี้เลยนะครับว่าไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าพี่ๆหยุดไป10 วันแล้วโควิดมันเลิกกับพี่นะ พี่ๆหยุดไป ผมให้เดือนหนึ่งเลย ผมว่าไอ้โรคนี้ยังอยู่แบบนี้แหละ แต่ส่วนพี่ๆนะอยู่แบบไหนไม่รู้แล้วเพราะไม่ได้ทำงาน1 เดือนเนี่ยอยู่แบบไหนผมไม่รู้แล้วแต่โควิดอยู่ที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นเรียนรู้อยู่กับมันนะครับ
ใช่ค่ะ
ฉีดวัคซีนได้ดีที่สุด
ใช่ค่ะตอนนี้
ฉีดเลยครับฉีดก่อน
อย่างน้อยมันก็เบาลงอะจากอาการป่วย
อย่างน้อยเราเป็นเราก็อาจจะเบานะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ของแบบนี้ ใครก็ตอบไม่ได้นะครับแม้กระทั่งหมอหรือ ทุกคนที่ในทีวีที่เราดูกันเนี่ยเขาก็ยังบอกอะไรไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
เราเพียงทำได้แค่ว่าจะไปเรียนรู้อยู่กับมันนะครับด่าไปก็ไม่ได้อะไรพูดวิจารณ์ไป
ก็เท่านั้น เจ็บคอด้วย
ก็ไม่ได้อะไรนะครับถามว่า สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะทำยังไงให้เราอยู่กับมันแบบที่เรา
ให้อยู่กับมัน สบายใจ
สบายใจปลอดภัยกับตัวเราและก็คนอื่นนะครับ
ค่ะ
ก็คงจะทำกันได้เท่านี้นะครับสำหรับ
ค่ะ
คือจริงๆถ้าเรามองว่าบ้านเราแย่มันก็โอเคมันก็อาจจะแย่บ้างไม่ถูกต้องบ้างแต่ ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งมันเป็นกันทั้งโลกครับ มันเป็นกันทั้งโลกสหรัฐเนี่ยนะครับสามารถมีอาวุธสงครามเนี่ยระเบิดบ้านละโลกใบนี้ได้เป็นสิบสิบครั้งนะครับ ระเบิดเสร็จสร้างใหม่ระเบิดเสร็จสร้างใหม่เป็นสิบสิบรอบนะครับอาวุธสงครามของสหรัฐนะครับ จีนเนี่ย
ก็เหมือนกัน
ระเบิดได้ 4-5 รอบโลกใบนี้
พวกเขาเป็นประเทศมหาอำนาจเนาะ
ใช่สหรัฐเนี่ยระเบิดโลกใบนี้ทิ้งได้เป็น10รอบนะครับอาวุธของเขานะครับเขายังจัดการเรื่องนี้ไม่ได้เลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปน้อยใจว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ พี่ จงเข้าใจว่าอยู่กับมันดีกว่าเพราะว่าอะไรมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
ใช่
จนกว่าจะมียาที่ดีแต่ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้แหละต่อไปมันจะเหมือนไข้หวัด ไอเนี้ย
ทั่วไป
เหมือนทั่วไปนี่แหละ
ไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดนกไข้หวัดอะไร
เหมือน ดีไม่ดีคือ ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ไปเนี่ยไข้หวัดใหญ่หรือโรคซาโรคอะไรก็ทำคนตายแบบนี้นะครับ
โรคห่าอืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะเชื้อมันอาจจะไม่แพร่ง่ายขนาดนี้แค่นั้นเองนะครับแต่ณวันนี้มันแพร่ง่ายขึ้นนะครับแล้ว
ค่ะ
คือมันไม่ใช่แพร่ง่ายขึ้นหรอกน้องแหม่มถ้าถามพี่นะพี่ก็ว่า
เหมือนกันนะ
ประชากรมันมากขึ้น
มันมากขึ้นใช่
นะครับแล้วโซเชียลก็เยอะขึ้น
อา
สื่อก็เยอะขึ้นเราเลยเห็นคนตายคนเจ็บคนป่วยมากขึ้นนะครับ
ใช่
ไอในวันนั้นน่ะย้อนกลับไปที่20 ปีที่แล้ว Facebook ไม่มี
ไม่มี
นะครับไอสื่อโซเชียลผมเคยเล่นแรกๆเลยไฮไฟ โพสต์วันหนึ่งแม่งอีกเดือนหนึ่งมาดูอ้าวโหแม่งเอ้ยไม่ทันแล้วมีแฟนไปซะแล้ว
เออ
นะครับอันนี้คือสื่อเราดี
ค่ะ
เราก็เลยได้เห็นเราก็เลยตกใจ
เราได้เห็นเยอะใช่
เราก็เลยเห็นเรารู้ข้อมูลเมื่อก่อนนี้เราไม่รู้
ใช่
ไข้หวัดใหญ่ตายเท่าไหร่เยอะนะ
ใช่ค่ะ
แต่ข้อมูลมันไม่ได้มีทุกวันทุกวันมันเรียลไทม์มันอะไร
อันนี้เรื่องจริงนะที่พี่ต้นพูดทำหนูกินไม่ได้นอนไม่หลับหนูนอนไม่หลับเลยนะแบบ
นี่ ไม่ใช่เป็นที่น้องแหม่มคนเดียวหรอกพี่ก็เป็นนะครับผมหยุดงานบ่อยนะครับแต่ว่า
คิด <chuckles>
เราก็ต้องหยุดในระหว่างที่เราหยุดเราก็ต้องตั้งสติครับว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงมันต้องอยู่กับมันจนได้ถูกไหมน้องแหม่ม
ใช่ค่ะอยู่แบบไม่ทุกข์อะทำไงกัน
ใช่ครับผมจะหยุดก็ได้นะวันนี้ผมจะหยุดสักเดือนหนึ่งก็ได้แต่
ใช่
เดือนนั้นน่ะ สิ่งที่ผมได้ก็คือได้หยุด แต่ผมไม่ได้อะไรเพิ่มมาเลยนะ ไม่ได้ขายรถไม่ได้มีรายได้น้องแหม่มพวกนี้ก็รายได้น้อยลงซึ่งผมไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
ถ้าเราเป็นหรือเจอคนที่เป็นอย่าไปรังเกียจเขานะครับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือเรื่องจริงเลย
วันหนึ่งเราอาจจะเป็นก็ได้
ถูกต้องค่ะ
แล้วพี่จะรู้เลยว่าจุดนั้นมันลำบากครับ
มันไม่มีใครอยากเป็นใช่
ช่วยได้ช่วยนะครับใครมีกำลังได้ช่วยเลยผมรถที่พี่ๆซื้อผมมาผมมีกำไรเนี่ยผมเอามาช่วยพวกนี้เยอะนะครับ
ค่ะ
ใครติดตาม Facebook ส่วนตัวผมจะรู้ว่าผมช่วยเยอะนะครับ ไม่ได้ว่าเยอะแบบมากมายแต่คือผมก็ทำของผมตลอด
ใช่
บริจาคตลอดนะครับ อันนี้อยากให้พี่ๆทุกคนที่มีกำลัง
ค่ะ
ช่วยคนที่มีน้อยกว่า นะครับเรามีมากกว่าเราช่วยคนที่มีน้อยกว่า
ค่ะ
วันหนึ่งก็มีคนมีมากกว่าเรามาช่วยเรานะครับ
ค่ะ
โลกมันจะน่าอยู่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้พูด ด้วยความจากใจเลยนะครับพี่ๆจากใจเลยเพราะว่า ผมทำบ้านเช่าด้วยผมเห็นคนที่ไม่มีเยอะนะครับไม่มีเลย คำว่าไม่มีของแต่ละคน ไม่เท่ากันนะ
ใช่ค่ะ
คนมีเงิน100 ล้านเนี่ยเขาเหลือ10 ล้านเขาบอกโหเงินหมด
มันหมด
นะครับคนมีล้านหนึ่งเขาเหลือ100,000เขาบอกเงินหมด
ใช่
บางคนมี1,000 เดียวเนี่ยเหลือ100เขายังถือว่าเขายังกินได้อีกหลายมื้อนะครับพี่ๆฝากไว้ด้วยนะครับเงิน100 1,000ไม่เท่ากันช่วยกันครับ
ค่ะ
มีมากช่วยคนมีน้อยนะครับ เพื่อโลกนี้สังคมบ้านเราจะได้
น่าอยู่
น่าอยู่ด้วยแล้วก็เราจะได้ไม่เห็นคนที่
ใช่
คือผมยังเชื่อว่าคนที่นอน เสียชีวิตข้างถนนเนี่ย ไม่น่ากลัวเท่าคนที่ไม่มีกินอีกหลายคนที่ไม่ได้เสียชีวิตนะครับ
อย่างน้อยเขาตายไปแล้วก็เนาะ
เขา ใช่ครับคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็คือเหมือนสบายนะครับ
ใช่
แต่คนที่ยังมีชีวิตอยู่มีลูกต้องเลี้ยงดูอีก 2-3 คน
ยังอยู่นะ ใช่แบบ ใช่
แล้ว ผมว่าพี่ๆมีลูกทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลูกเราหิวแล้วเราไม่มีนะครับมันค่อนข้างแย่นะครับบางทีมาม่าของพี่ๆแค่บริจาคให้เขา5
ใช่ค่ะ
ห่อเป็นเงิน 20-30 บาทเนี่ย
ดีใจมาก
บางที มีค่านะครับ มีค่ามากนะครับสำหรับพี่ที่โทรมาขอแมสผมนะ
ค่ะมันขนส่งช้านิดนึงพี่หนูสั่งไปแล้วค่ะ
สั่งไปแล้วนะครับ
ของไม่ได้กลับมาที่หนูนะคะมันจะไปที่พี่เลยแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้จังหวัดนนท์
เราสั่งเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าส่งเมื่อไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกผมทีนะครับผมจะได้
ไม่ถ้าของถึงเมื่อไหร่ก็บอก
ยังไงคอมเมนต์หรือโทรมาแจ้งผมหน่อยนะ
ค่ะ
ยินดีนะครับใครที่เดือดร้อนจากพวกนี้ก็ช่วยได้ตามที่ผมช่วยนะ
ค่ะ
นะครับก็ยินดี
ค่ะ
นะครับถือว่าผมก็ได้ร่วมบุญนะครับโอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ